โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ ก็ชั่วโมงนี้เป็นรถรุ่นไหนไม่ได้เลยทีเดียวนะครับจำเป็นจริงๆ ต้องเป็น Forza 350 เพราะเพื่อนๆทยอยรับรถกันแล้ว หลายคันเลยทีเดียวในสัปดาห์นี้ นี่ฮะ และนี่ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่นะครับสมาชิกที่ออกจากทีมรอนี่นะครับ ไม่กริบกริบนะครับขี่มารวมๆแล้วก็แค่600โลเลยทีเดียวแค่นั้นเองนะครับ วันนี้นะครับลูกค้าเลือกจัดชุดเรียกว่าเป็นชุดรับขวัญจำเป็นนะครับที่เหมาะแล้วก็สำหรับการใช้งานการเดินทางและก็การใช้งานในเมืองนะครับแน่นอนที่สุดอย่างแรกเลยนี่ต้องมีนะครับตัวนี้ครับ สินค้าชิ้นนี้เราเรียกมันว่าบาร์กลางแฮนด์นะเพื่อนนะบาร์กลางแฮนด์ก็ตรงตัวมันเลยนะครับยกตัว ข้อฝาครอบแฮนด์เนี่ยนะครับตัวนี้มันยกได้เลยนะครับยกออกแล้วก็วางตำแหน่งวางตัวบาร์เนี้ยเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับมีฝาปิดให้เรียบร้อยน็อตเป็นน็อตสเตนเลสมาให้อย่างดีงานนี้เป็นงานของ Revolution เขานี่ครับ สวยๆเนียบๆแบบนี้เลย นี่ครับ เมื่อมีบาร์กลางแฮนด์แล้วนะครับสามารถที่จะยึดที่ยึดโทรศัพท์ได้เลยนะครับตัวที่ยึดโทรศัพท์ตอนนี้ที่ถือว่าเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นรุ่นยอดฮิตเลยก็คือตัว Motowolf X Series ตัวนี้แหละครับ นะครับตัว Motowolf ที่เราเห็นกันอยู่นี้ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับแค่หนีบนะครับแล้วก็วางโทรศัพท์แล้วก็ปล่อยเขาหนีบตัวโทรศัพท์นะครับโดยที่ตัวเขาเนี่ยจะ มี ตัวยางนะครับมารัดมุมมาให้ด้วยอีกสี่รัดมุม4มุมไว้ให้1เส้นนี่ครับ แบบนี้เลยนี่ครับหนีบถือว่าแข็งแรงเลยทีเดียวแน่นหนาจุดยึดเขาก็แน่นหนาแบบนี้ครับเป็นวิธีการล็อก นะครับตัวนี้เขาปรับได้หลากหลายองศาเลยทีเดียวกล้อง ถือได้ นะครับตัวโทรศัพท์ตัวที่ยึดโทรศัพท์ตัวนี้สามารถที่จะปรับได้หลากหลายเลยทีเดียวนะครับผมนี่ฮะเวลาปรับนะครับดูหน้านิดนึง นะครับ คลายน็อตโดยใช้มือหมุนธรรมดาเลยครับนี่ครับ ผมคลายก่อนนะปึ๊บ นี่นะครับเมื่อคลายแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะปรับ องศาตามความใจชอบตามความชอบของเราเลยนี่แต่สมมติบางท่านถนัดแบบนี้แบบนี้เราก็ล็อกแบบนี้ครับปึ๊บนี่ นะครับก็จะได้ไม่บังไมค์ไม่บังจอ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนี่ครับ โอเคเลื่อนมาครับนะครับถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็ออกรถมาต้องติดก่อนอย่างแรกเลยค่อยไปถามอย่างอื่นนะครับนี่ฮะตีนเป็ดนะครับตัวตีนเป็ดตัวนี้นะครับเป็นงานของ GTR ติดตั้งให้ตรงรุ่นเลยนะครับมีน็อตยึดที่เขาดูเรียบๆหรูๆแบบนี้เพราะเขามีน็อตยึดอยู่ด้านล่าง มาดูน็อตนี้ครับ นี่ครับเขามีน็อตยึดอยู่ด้านล่างแบบนี้ นะครับน็อตที่ให้มาก็จะมาตรฐานเป็นน็อตสเตนเลสเลยนะครับไล่มาทางด้านหลังนิดนึงครับ ตัวนี้เป็นตัวโช้ค Profender นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ Profender ทำมาให้เอาใจ Forza 300 350 หรือแม้กระทั่ง ADV 350 นะครับ ตัว Profender ตัวนี้เป็นรุ่น Flash นะครับ รุ่น Flash จะสังเกตง่ายมากนะครับ เขาจะไม่มี sub tank นะ จะไม่มี sub tank เหมือนรุ่น Air แล้วก็รุ่นตัว X นะครับ ตัว Flash ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของ Profender ที่ทำให้กับตัวForza นะครับ จุดที่เขาสามารถปรับแต่งได้ก็คือ strut ปรับเกลียว นะครับ สามารถที่จะกดหมุน strut ปรับเกลียวเนี่ยเพื่อ เพิ่มความสูงหรือว่าลดความสูง รวมไปถึงความแข็งของค่า K สปริงด้วยนะครับ แล้วก็ปรับได้จุดหนึ่งก็คือตัว rebound นะครับ rebound ยังคงปรับได้ 16 16 ตำแหน่ง 16 คลิกเหมือนเดิม นี่ครับ ปรับได้เหมือนเดิมเลยหมุน นะครับ นี่ครับปรับ rebound นะครับ ติดตั้งตัวล็อกโช้คเรียบร้อยนี่ครับล็อกโช้คกันขโมยของงานของตัวนี้ของRevolution นะครับผม ตัวรถลูกค้าคันนี้ที่น่าสนใจคือว่าตัวลูกค้าเนี่ยครับ เลือกที่จะติดตั้งของมันเป็นกระตกของรุ่น Forza 300 จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นสีดำนะครับ สีดำก็คือ ถ้าเป็น Forza 350 เขาจะให้มากับตัวรถซิงค์ตัวรถซิงค์เนี่ยเขาจะให้ตัวนี้มาเลยเป็นสีดำกันตกที่ติดตั้งกับตัว rack ท้ายที่เป็นอลูมิเนียม CNC แบบนี้ครับ เป็นงานของ S2C ถ้าตัว Forza 350 รถซิงค์จะให้ชุดนี้มาเลย นะครับนี่ฮะให้ชุดนี้มาเลย แต่สำหรับเพื่อนที่ไม่ได้ใช้ตัวรถซิงค์เป็นรุ่นธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นของตัว 300 ได้นะครับผมมีขายแยกต่างหากสั่งซื้อได้ครับผม แล้วก็ตัว rack ท้ายอลูมิเนียม CNC งานแบบนี้ก็จะเป็นงานของ Revolution นะครับนี่ฮะงานของ Revolution กับงาน S2C หน้าตาเหมือนกัน ดีไซน์คล้ายกันนะครับ แล้วก็ตัวขายึดอลูมิเนียมหนาๆแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับอ่ะ เมื่อมี rack ท้ายเมื่อมีการตกแล้วนะครับปิดปี๊บนะครับปี๊บอลูมิเนียมลูกค้าเลือกใช้ 65 ลิตร 65 ลิตรใส่หมวกกันน็อกได้ 2 ใบนะ ติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยมาตรฐานแบบนี้เลย นั่งพิงสบายใจ อนาคตถ้าอยากจะติดที่พักแขน ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับนี่ฮะ ตัวปี๊บภายในนะครับ เราดูนิดนึงนะครับ กดสลักครับ ดึงสลักขึ้น กดฝาลงนิดนึง แล้วก็ดึงชุดล็อกให้มันออกมาจากตัวล็อกตรงนี้นะครับ เปิดฝาครับ ชุดปี๊บไอ Panther เนี่ยตอนนี้ถือเป็นงานมาตรฐาน แล้วก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาแล้วนะครับ ว่าตัวฝาบนก็จะมี inner มาให้นะครับ แล้วก็ตัว inner นี้สามารถที่จะดึงออกมาซักทำความสะอาดได้เลยนะครับ ที่ตัว body ก็จะให้ inner มาด้วยเช่นกัน แล้วก็สายรัดกันกระแทกใช้งานแบบกระเป๋าเดินทางครับ แบบนี้เลยปุ๊บ นี่ฮะ ปุ๊บแบบนี้เลยครับผมกุญแจให้มาตรฐานมาเป็นกุญแจเซาะร่องให้มา2ดอก อันนี้เป็นกุญแจสำรองเก็บไว้ได้เลยนะครับผม ตีนตุ๊กแกเพื่อนๆที่สั่งซื้อไปติดกันเองนะครับตีนตุ๊กแกนี้ให้ทำอะไร นะครับตีนตุ๊กแกนี้เอามาไว้เพื่อติดตัวกระเป๋า inner บางคนอาจจะต้องการให้มันดูเนียบเรียบติดกันไปเลยนะครับ ก็แปะตีนตุ๊กแกซึ่งเป็นกาวสองหน้าอย่างดีแปะได้ ครับ ตัวปี๊บ เวลาถอดออกจากตัวรถ นะครับอันนี้ปลดล็อก นะครับกดปุ่ม นะครับดูอีกทีนะ นี่ล็อกอยู่นะครับใส่กุญแจเข้าไปปลดล็อกครับกดปุ่ม safety ครับ เอาตัวสลักลงเก็บสลักก่อนครับ นะครับเมื่อเก็บสลักแล้วดึงตัวปี๊บจับให้มั่นคงถอยมาด้านหลังครับ อันนี้ยังใหม่อยู่ <laughs> ปึ๊บนี่นะฮะ ตัวปี๊บนะครับจะให้ถาดล็อกมาด้วยซึ่งถาดล็อกตัวนี้เราสามารถที่จะติดตั้งแล้วก็วางอยู่บน plate นะครับอลูมิเนียม CNC ของ S2C หรือของ Revolution ได้เลยหรือแม้กระทั่งของ GTR นะครับผม ถ้ากรณีที่เราต้องการวิ่งรถเปล่าๆโดยไม่ติดปี๊บหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับเวลาใส่ปี๊บนะครับปึ๊บ ดูตรงสลักสี่สลักนี้นะครับให้มันเข้ากับเดือย ที่ตัวถาดอาจจะต้องก้มลงดูนิดนึงครับ แล้วก็เล็ง นะครับให้ตัวถาดตัวปี๊บเนี่ยให้มันเข้าล็อกกับเดือยทั้ง4พร้อมกันแล้วก็ตบตัวรถไปข้างหน้า จะสังเกตว่าเข้าไปดูใกล้นิดนึงแบ๊ก จะสังเกตเห็นว่าบริเวณนี้ครับ มันเข้าร่องเข้าล็อกเรียบร้อยทั้ง4นะฮะไม่มีจุดไหนขี่อยู่ นะครับ เราปลดสลักครับเอาสลักตัวนี้ลงมาเกี่ยวกับชุดล็อกครับ แล้วก็ดึงสลักกลับปึ๊บล็อกแบบนี้สำคัญคือเวลาเราเปิดอาจจะเรียกว่าบางทีเรารีบนะรีบบางทีเราใส่ตัวนี้ไม่เข้าล็อก มันเหมือนจะเข้าล็อกแต่มันยังไม่เข้าล็อกเห็นไหมเพราะฉะนั้นตรวจสอบให้ดีนะบริเวณนี้นะครับ เกี่ยวก่อน เก็บนะครับแล้วทำการล็อก ตลอดเวลานะครับตรวจสอบอีกทีนึงครับให้มั่นใจว่าเราล็อกแล้วนะครับฝาปิดก็เช่นกัน ล็อกเรียบร้อยออกเดินทางได้เลย สนนราคาเซตนี้ทั้งเซตเลยนะครับ สนนด้านไหน ด้านนี้สนนราคาเซตนี้ทั้งเซตไม่รวมเฉาก๊วย พอดีเฉาก๊วยมาพอดี ไม่รวมเฉาก๊วยแต่ถ้าใครอยากกินเฉาก๊วยให้มาเวลานี้เนี่ยรถเข้ามาพอดีเลยเดี๋ยวเลี้ยงเฉาก๊วยด้วย ทั้งเซตนะครับเดี๋ยวใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวไปกินเฉาก๊วยก่อนสวัสดีครับ